นัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีกปี 99 แมนยูตามบาเยิร์น 1-0 นาฬิกาเดินมาถึงนาทีที่ 90 ความฝันทริปเปิลแชมป์กำลังจะตายครับ และนี่คือปีเตอร์ชไมเคิลกัปตันทีมและผู้รักษาประตูยักษ์ใหญ่ เขามองไปที่นาฬิกา แล้วเขาก็ตัดสินใจทำในสิ่งที่ผู้รักษาประตูไม่ควรทำ ผู้ตัดสินที่ 4 ยกป้าย ทดเวลาบาดเจ็บ 3 นาที 3 นาทีสุดท้ายแห่งความหวัง แมนยูได้เตะมุม และแล้วคนทั้งโลกก็ได้เห็นภาพนี้ ปีเตอร์ชไมเคิลวิ่งออกจากประตูตัวเอง ข้ามสนามเพื่อไปลุ้นประตู ลองคิดดูสิครับ กองหลังบาเยิร์นเจอยักษ์สูง 6 ฟุต 4 เข้าไปในเขตโทษ แผนการป้องกันพังหมด พวกเขาไม่รู้จะประกบใคร เบคแฮมเปิดบอลเข้ามา และชไมเคิลก็กระโดด เขากระโดดสูงที่สุด ถึงบอลจะไม่โดนหัวเขาเต็มๆ แต่การกระโดดของเขานี่แหละ ที่ทำให้กองหลังบาเยิร์นเสียจังหวะ บอลตกชุลมุนมาเข้าทางไรอันกิกส์ กิกส์ยิงได้ดี แต่ไปเข้าทางเท็ดดี้เชอริงแฮม ยิงเข้าไป 1-1 ปาฏิหาริย์เริ่มแล้ว และมันเริ่มจากผู้รักษาประตู และอีกแค่ 102 วินาทีต่อมา โอเล่กุนนาโซชา ก็ยิงประตูชัย 2-1 แมนยูพลิกนรกคว้าแชมป์ แม้เขาจะไม่ได้ยิงประตู แต่การวิ่ง 100 หลาของเขาในวันนั้น คือการเดิมพันของผู้นำที่เปลี่ยนความสิ้นหวังให้กลายเป็นตำนาน แล้วสำหรับเพื่อนๆล่ะครับ ใครคือผู้รักษาประตูที่มีความเป็นผู้นำสูงที่สุด และเป็นหัวใจของทีมอย่างแท้จริงในความคิดของคุณ คอมเมนต์มาคุยกันครับ